เพื่อนๆครับ สิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่ไม่ใช่กองขยะนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนทุนการศึกษาสำหรับเด็กๆยากไร้อีกหลายคนเลยทีเดียว สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้นะครับเฟิร์สมีสิ่งดีๆอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับ กับโครงการเหลือขอโดยมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ ซึ่งกำลังมีโครงการเคลียร์บ้านนะครับ ร่วมเปลี่ยนสิ่งของเหลือใช้เป็นค่าเทอมเด็กๆนะครับ โดยรับบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ ของเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้า หนังสือเก่าๆนะครับ โดยสิ่งของเหลือใช้ที่ได้มานะครับ ทางโครงการจะนำไปคัดแยก ซ่อมแซม และนำออกไปจำหน่ายครับ โดยนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ไปเป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องๆในมูลนิธิบ้านนกขมิ้นต่อไปครับ กลับบ้านมาไม่รอช้าครับ เฟิร์สเปิดตู้เสื้อผ้ารอเลยนะครับ เลือกออกมาครับ ตัวไหนที่ไม่ได้ใส่แล้วก็เตรียมที่จะเอาไปบริจาคนะครับ ก็มีทั้งตัวที่ซื้อมาเองแล้วก็ตัวที่ได้มาฟรีนะครับ คนอื่นให้มาก็เลือกเลือกมารวมๆกันนะครับ แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยเตรียมเอาไปบริจาคครับ แต่นอกจากนี้นะครับยังมีพวกเครื่องสำอางที่เฟิร์สได้มาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปบริจาคด้วยนะครับเผื่อขายได้ โดยโครงการเหลือขอนะครับจะมีจุดรับบริจาคหลายที่เลยนะครับ แต่เฟิร์สเลือกมาที่สาขาเดอะไบต์พระรามสองนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านครับ ตามมาเลยครับ จุดรับบริจาคจะอยู่ใต้บันไดเลื่อนนะครับ สังเกตก็คือฟู้ดแลนด์ชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเจอกล่องรับบริจาคแล้วก็นำของที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แต่หลังจากนั้นนะครับผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ดูสิครับ คนนำของมาบริจาคกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ซึ่งต้องขอขอบคุณสำหรับของบริจาคของทุกท่านเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะช่วยบริจาคสิ่งของก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง Facebook โครงการเหลือขอ ครูอ๊อดขออาสา และมูลนิธิบ้านนกขมิ้น แล้วมาช่วยเหลือสังคมไปด้วยกันนะครับ